ประมาณ ติดพอดีว่าง่ายๆครับ ติดเขากำลังเสียบไว้ติดพอดีพร้อมลง พร้อมขายพร้อมลงครับ ก็ไป เลือกเอาตามที่เจ้าของมักแหละครับ ครับนี่นะครับเป็นแปลงดินที่เขาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ แปลงดินที่เขาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ที่เขาจะโกยขึ้นมาเป็นเป็นสันโน่นไปแล้วครับ จะโกยขึ้นมาเป็นสันโน่นไปแล้ว เรียบร้อย พอพร้อมที่จะ ลงดินเลยครับบาดนี้ ขุดเบาจังหน่อยครับผม ประมาณนี้ครับ แต่ว่า <coughs> ได้ยินเพิ่นว่าให้เบิ่งหากข้างล่างนำครับ ว่าหากข้างล่างเขาไปยังไง จริงๆ เขา เฮ็ดไว้เขาก็ เขาก็ตัดออกเทีนึงแล้วล่ะครับก่อนที่จะเขาจะมาลงถุง เขาก็แต่งไว้เฮาแล้วล่ะ แต่ว่ามาฮอดเฮาเฮาก็แต่งอีกเทีนึงครับ จะเป็นประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ถือว่าห้าคดอยู่ครับผมถือว่าห้าคดอยู่ เขาก็ตัดออกเลยครับ ต้องไปเสียดายครับผม ตัดออกเลยครับ ว่าตัดออกแล้วเขาก็ ลงดินเลยครับบาดเนี่ย บ่ต้องลงไปเลยครับ เขาอยู่สูง จะประมาณนี้ครับ จากนั้นเขาก็ ปิดเลย ปลูกกันแบบง่ายๆครับผม แค่นี้แหละครับเป็นอันเรียบร้อยครับ บ่ได้ มีหยังมากมายครับ บ่ได้มีหยังมากมาย คลิปนี้ก็สิแนะนำซ้ำนี่แหละครับผมพอประมาณ ไปลองเฮ็ดเบิ่งได้ครับผม ตามสบายครับผม ขอบคุณครับ เรียบร้อยครับ จากนั้นเราก็หาแกบดำครับแกบดำมาโรยหน้าไว้ เพื่อที่จะได้เวลารดน้ำมันจะ บ่ได้ระเหยไปไกลครับ จะอยู่ในบริเวณรอบๆที่เรา เฮ็ดไว้ครับ